มา มายามาเลย
เขามาอยู่แต่ว่าจะเคลียร์
เอ้ยมือก็ดำนั่น
ได้ออกไปแล้วไปกิน
เออมือดำไปจับยัง ว้ายแทน
เสร็จ
ดึงเสียไปเจ็ด
ท้าหนาท้าหนาไอ้ายไหมเจ้าว่า
ต้องหนูเมียดึงเสียก่อนไปเจ็ดมือเจ้าของ
เดี๋ยวยายจะโชว์การกินยาให้ดูนะคะ ยายจะโชว์การกินยาให้ดูนะคะ
เสียย้ายกัน สิมา
เอาเอารถไปไง แล้วก็ไปเอากุญแจ
แจไปน้ำหมักเล็กแม่
ยังยังก็เอา
เอออีหลาดูด
เลิกยัง
กล่องนี่
เราไม่รู้ว่า
อืมดูเนาะ
อืม
เออ ไอ้แตนบอกยังเขาได้ยินหมดในกล่อง
อืม มันถึงจะได้กัน
ไว้ด่ากันว่าไร
เขาอยู่ในไลฟ์สดเขาต้องมีแต่ความ แบบว่าเป็น
สนุก
ให้ดูความบันเทิง
นะ
ไม่ต้องมีดราม่าแล้วก็ไม่ต้องเบ้าพื้นกัน
นุ่งดี ดีดีนะ
ไม่ต้องทำอะไรกันทั้งสิ้น
สนุกการ
มาแม่
เสียขาดแล้วก็นุ่งดีดีไม่ใช่
เอานุ่งได้หรือผู้สาวมักจังสั่นก็เว้าให้เพิ่นฟังเอาได้ล่ะ
มึงเห็นพ่อใหญ่บ้านพ่อใหญ่จอนบ่
นุ่งดีหลายเต็ม
มัก
เขาแค่ดำขาดดาก
คืนเดียว เออ
คืนนึงขาดเอาขาดว่า
โอ้ยเก่งจังเลย
หากวดบ้าน
เออ
เพิ่น
พ่อ
เสีย
ไปบอก
ใหญ่
ไปบอกกับพ่อใหญ่
จอน
เสียบ่อึดบ่ดอกเสีย
ผลผู้หนึ่ง
ผู้เดียว
บ่บ่บอกเลย
ผู้น่ะ
หนีหมดตำรวจจะกินมันจะตรวจไม่เนี่ย
อืม จับทำไม
อืม อืม ไม่เขาเลื่อยมาไว้เขาอะไรก็เอาไปเที่ยงไว้กับน้ำ
เดี๋ยวอันนี้เก็บไว้ กินเฉพาะตัวนี้เนี่ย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 
คนกับหัวขวน
ไอเมื่อคืนนี่ก็ว่าไอเด้เนาะ
อืม
เมื่อคืนนี่ว่าไอเด้
แต่คอยรถไปนะ
เออ
เอาสวัสดีผู้ใดนี่
เนาะ
ใส่กระเป๋า
ตอนซีบอกโลโซมันเนี่ย อาซีก็มีค่าดิ
เงินไม่ได้นะเราเราต้องของ
เขา
เขาต้องเก็บไว้
อะไรที่เขาจะอมเข้าปากเราต้อง
บิ๊กซีเขา
เอาเขาใส่กระเป๋าไว้ลูก
อ่ะ นี่นะคะ
ไหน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 
ดูพี่พลอยจะทำให้นะคะ
อู้พี่พลอยพี่พลอย
หนึ่ง
สอง
เก่งเก่ง
อ่ะหนึ่งสอง
หนึ่งสองช้ำอุ้ยอืม
เอ้ยเก่งจังเลย
กินนะ
อืมอืมอืม
เก่งจัง
น้ำอ่ะ
อืมเอ้
เลย
อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง
ย
เอาอัน
เอ้
เอ้
ยเก่งจังเลย
ย เอ้
เออเออ
ย
เอาเอียงบ่ไอ้ยา
เก่งจังเลยพี่พลอยเก่งจังเลย
อืม ยา
อ่
ว่านี้ขี้มู
จ้า
า
กนะ
จ้ามาแม่ลูกหลานมามา
พี่เพชรออกมา พี่เพชรไปลักกินนม
มาเร็วมาเร็ว
จ้ามานะ
ยาขี้มูก
ฮะ
ยาขี้มูกสิ
อันนี้ยาลดน้ำมูกแล้วก็ยา
แค่นั้นละ
ยาขยายหลอดลม ยาแก้ไอ ยาสลับขับเสมหะ
เอ้ยเก่ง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 
เก่งว่าแม่แม่เจ้าก็เบิ้งในแม่แม่เจ้าก็เบิ้งในโอ้
เก่งเก่งเก่ง ตบมือ ตบมือ
เก่งอ่ะ
เก่งแต่ว่า
ล่างจมูกข้างง้างนั่นนี่นางขอจะยืนเจ้าเบิ้งเออยืนไป
ตี ตี
ล่างจมูกซัดออกจวดจวด
บ่ได้อุ้มออก
เออ
เออ
พ่อกับแม่สิกับฮัดฮัดให้ให้บอกพ่อกับแม่ว่าทำงานนะพ่อกับแม่จู้จู้นะ
แม่
จู้จู้ เจ้าแม่เพิ่งก็โทรมาแล้ว
จูจูอืม
เออจู้จู้ กินน้ำเยอะๆลูก กินน้ำเยอะๆ
ไอ้แม่เบิ่งไลฟ์สดไป
แม่นอนแล้วล่ะแม่ถึงที่พักแล้ว
โอ้มาแล้ว
แม่อยู่อุบล
นี่
ไปทำงานอยู่อุบลตั้งแต่เมื่อคืนนี่กับพ่อ
โอ้
เมื่อวานนี่เพิ่นมาเพิ่นทา เพิ่นเฮ็ดไปธุระกับเฮาก็บ่รู้ว่าแล้วตอนไหนเนาะ
อืม
บ่เป็นหยังดอกจ้าเดี๋ยวเจอกัน สิ้นเดือนมาบ่ขันพะนะ
ไปใส่อีก
ไปกรุงเทพ
<laughs>
คุณแม่
ว่าจะมันเดินซ้ายรู้ให้
อันคุณแม่จะไปรับรางวัลอ้าวน้องเพชรมา
อืม
พี่พลอยเสร็จแล้ว
น้องเพชรมาเร็ว
เสร็จแล้วเสร็จแล
เสร็จ้แล้วปะนะไหนไหนเสร็จเอาเสร็จแล้วเสร็จแล้วตบมือให้ตัวเองด้วย
ว ตบมือให้ตัวเองหน่อย
เสร็จแล้
เสร็จแล้ว
ว
เออ
ขอบคุณค่ะ
น้องเพชรมานี่น้องเพชรน้องเพชรมาเอานี่เร็ว
เอาขอบคุณค่ะก่อนลูกขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะ
น้องเพชรจากไหนพี่พลอยเอาช้างมาจากไหน
ไหนดูนะดูคุณยายหนูยายหนูดูนี่
ยายหนูดู
ได้รู้ด้วย
อย่าบังอย่าบังกล้องเออ
เอ อเก่งจัง
เอากินยา
เอ
เลยเอ้
เอ้
อ
ย
ย
เก่งมากเก่งมาก
ว่ามักย่องให้นอนเล็กน้อย
คนนี้หังเก่ง เอากินน้ำก่อนลูกกินน้ำก่อน
เอ้
โอ้คนนี้กินก้อนละ
โอ้
โอ้คนนี้กินน้ำก้อนละ
ย
โอ้ยหลอดปะเนาะ
โอ้โอ้โอ้
โอ้ยหลอดปะเนาะ
เห็นกันเฮ็ดดิ
เออเห็นกันเห็นอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอายาตัวนี้ก่อน อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
สวย
อีกตัวหนึ่ง
โอ้
สวยเก่ง
อีกตัวเดียว
ยเก่งจังเก่งจังตบมือตบมือ
มากเก่ง
ตบมื
ตบมือตบมือ
มาก
อ
ไป